สวัสดีค่ะ พวกเราคณะกรรมการนักเรียนโรงเรียนดรุณาราชบุรีวิเทศศึกษา วันนี้พวกเราจะมาอธิบายวิธีการทิ้งขยะ recycle ให้ถูกวิธีกันนะคะ เพื่อลดปริมาณขยะในโรงเรียน และต้องการแยกขยะให้ถูกที่และถูกถังค่ะ โดยถังขยะที่เราจะทำขึ้นมานะคะ มี 3 ประเภทนั่นก็คือ 1. ขวดพลาสติก plastic bottle 2. ขวดแก้ว glass 3. กระป๋อง can ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชิ้นขยะประเภทที่หนึ่งนะคะ ก็เป็นขวดพลาสติก ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะทิ้งเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามีน้ำอยู่นะคะ น้องๆก็ควรจะเทน้ำนะคะ ทิ้งออกอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วน้องๆก็ ปิดฝาแบบไม่สนิทนะคะ แล้วน้องๆก็บิด พอบิดงี้ใช่ไหมคะ น้องๆก็ขยำให้เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝาให้แน่นค่ะ แล้วก็ทิ้งลง ถังขยะ
ต่อมาก็จะเป็นประเภทที่2ประเภทที่2เนี่ยก็จะเป็นขวดแก้วก๊าซเวลาที่น้องๆหรือว่าผู้ปกครองเนี่ยจะนำมาใส่ในประเภทขวดแก้วเนี่ยน้องๆหรือว่าผู้ปกครองเนี่ยก็ควรที่จะวางลงให้ดีๆหรือว่าค่อยๆวางแบบนี้ได้เลยเพราะว่าเวลาที่เราวางแรงเนี่ยมันอาจจะทำให้แตกแล้วพอเวลาที่คนมาเก็บเนี่ยมันก็จะอาจจะทำให้บาดคนที่มาเก็บได้
ที่สุดท้ายนะคะก็คือกระป๋องค่ะ กระป๋องนะคะ ก่อนที่เราจะทิ้งเราก็ควรจะดื่มน้ำให้หมดก่อนนะคะ หรือว่าถ้าสมมุติว่าน้องๆดื่มน้ำไม่หมดนะคะ ก็ให้เททิ้งก่อนแล้วค่อยเอามาใส่กระป๋องนะคะ ก็ใส่ไปได้เลยอย่างนี้ค่ะ อ๋อแล้วก็ ก่อนที่น้องๆจะทิ้งนะคะ อยากให้ดูแยกขยะให้ถูกประเภทก่อนทิ้งลงนะคะ
และขยะนะคะที่นอกเหนือจากขยะ3ประเภทนี้นะคะ ก็ขอความร่วมมือจากทุกๆท่านนะคะ ช่วยกันทิ้งขยะลงถังขยะทั่วไปแบบนี้ ค่ะ
พวกเรานะคะในฐานะของนักเรียนโรงเรียน D.R.W.S ก็ขอความร่วมมือน้องๆทุกๆคนผู้ปกครองทุกๆท่านมาร่วมกันคัดแยกขยะให้ถูกที่และถูกถังนะคะ เพื่อที่เราจะได้นำขยะที่เราคัดแยกไป recycle ให้เกิดผลประโยชน์ต่างๆ ในหลายๆด้านในสังคม มาร่วมมือร่วมใจสร้างโรงเรียนสีขาวไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย